โอเคก็มาเปิดกันนี่คือวันที่สองนะแล้วผมจะเอาคลิปไปลงในวันที่สามตัวม่วงสิบใบอ่ะตัวม่วงสิบใบ ถามว่าอยากได้ใคร เอ่อเอาตีหมูหรืออะไรดีนะ ตีหมูก็ดีแต่ผมชอบโคเคสึอยู่นะ ผมชอบโคเคสึงั้นราชาเดลเล็กปล่อยมันผมชอบโคเคสึ มีครบเครื่องมีทั้งอีการับตีและ damage จาก เอส พี จัดมาดีสิบใบแบบเบิ่มเบิ่มคือ เบิ่มเบิ่มคือกระตุกแบบนี้กระตุกอุ้ย แล้วเราส่งพี่น้องร่วมมือกันผู้เพชรเกาเหรอนี่ยังไม่เคยได้ผู้เกาอีกเหรอ
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成した。
อันนี้ยังไม่เคยได้เหรอ ขออนุญาตแชร์ก่อนแป๊บนึง มา ท้องดิท้องดิท้องดิวะโอ้โหสิบใบม่วงเงาจัดโอเคบายบายไว้เจอกัน โอเคก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียวหยาบนะแล้วก็อยู่กับผมเองครับแอลนะโอเคก็มาพูดถึงเรื่องเปิดอุปกรณ์สีทองอันนี้ก็ว่าอุปกรณ์สีทองอยู่ไหนวะนี่สิบเก้าชิ้น นี่ครับดูโฆษณาอีกปักเข้าไปยี่สิบชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุ่ม ขอแค่โจมตีหรือโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับหรือ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะขอแค่สองอย่างถ้า เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใส่ เจ นอต และ เจ นอต ผมก็จะก๊อตทันทีนะพอแม่งใส่อุปกรณ์สีทองเนี่ยพุ่งมากนะ ปัก ปักปักปัก อุ้ยโจมตีป้องกันแล้วโอ้โหก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอเค เอาไปใส่เนี่ยมันเท่าไหร่นะ
昨日より強い。
นี่นะครับพลังจาก
地上人ども覚
หมื่นสี่นะหมื่นสี่ลองใส่ดูสิ
悟し
ใส่อุปกรณ์สีทองเข้าไปปักเข้าไปอีก หมื่นเก้าเลยนะเพิ่มมาสี่พันโอเค โอ้ยเด้งเด้งรัวๆครับทุกอย่างเด้งรัวๆ ก็เดี๋ยวดูอันดับพลังที่หลังก็เดี๋ยวเราผมทำนู่นทำนี่ให้เสร็จก่อนก็เจอกันเลย โอเคก็มานะโอ้ยมากันเลยเปิดม่วงสิบใบไม่ได้อะไร เปิดของทองก็ไม่ค่อยจะดี แต่ว่ากระป๋องม่วงก็แย่เหมือนกันนะครับก็มาดู พลังคร่าวๆ
昨日より強い。
ผมได้ป้องกันนะครับก็ดูเอานะครับ เอช พี ของ J-Not ไม่มีอะไรดีเลยลูกรักผมจบเลยมี เอช พี ความเร็วทีเดียวที่น่าจะโอเคอยู่ที่เหลือไม่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้ผมเลยนะที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอช พี เปอร์เซ็นต์ที่เป็นอาวุธม่วงนะชิป A อุปกรณ์สีม่วงไม่มีเลย แต่ยังดีนะครับยังมีเอ่อ พลังโจมตีนะโจมตีเนี่ยครับยัดให้มิดคลิงนะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬもの。
ตีบอสตีบอสเนี่ยครับก็ พลังโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะก็ประมาณนี้
もう一回シー級から出直したらどうかしら。
ที่เหลือก็กลางๆนะไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรมาก
地上人ども。
นี่นะครับไม่ได้แย่ไม่ได้ดี
かえって混乱を招くだけだ。
นี่นะครับก็ยัดไม่ได้อัพเวลแล้วก็
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して、
<laughs> แฟดประกายแสงให้มายืนเท่ๆนะในทีม ยังไม่ได้อัพดาวอัพอะไรให้มันเลยนะครับก็อัพแค่กรอบให้มันนะ
暇なお前と一緒にするの。
ก็มาดูอันดับพลังนะตอนนี้ของผมกันนะครับผมก็นี่นะครับตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่อันดับสิบนะก็ฟางหยวนนะอยู่อันดับสิบ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็มีพลังอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นส สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะ ผ่านด่านอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะ ดันได้แต่ยังไม่ได้ดันนะ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ห้านะ เอ้ย สิบห้า นะ เป็นเจนอสนะครับ แล้วก็กิลเป็นอันดับที่สี่ ก็ต้องรีบถ่ายนะ เดี๋ยวพวกตัวบั๊กเขาจะมาแย่งอันดับผมนะ ตอนนี้อันดับสิบ เดี๋ยวพอตัวบั๊กมาก็อาจจะตกนะ อาจจะตก อาจจะตกลงไปนิดหน่อย ประมาณ ยี่สิบห้าสิบ ก็โอเคนะผมก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็บอกไปแล้วนะ ว่าให้ดองเอากระป๋องม่วงนะ ดองกระป๋องม่วงแล้วก็มาฟาร์มชั้นที่เท่าไหร่นะ ชั้นเท่าไหร่ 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 ชั้นที่หกนะ ชั้นที่หกก็จะได้อุปกรณ์สีม่วงนะ คือถ้าผมได้ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เจนอส ผมน่าจะเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลย น่าเสียดายจริงๆนะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่มาบอกนะว่าวันที่สามของเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยหกสิบหก ไอ้บักเอลมันก็ดันพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะ ก็อยู่อันดับที่สิบของเซิร์ฟเวอร์อาจจะตก เดี๋ยวพวก เอ่อ พวกสุลต่านนั้นนะเมืองไทยเขาตื่นกันนะครับ นะ เขาตื่นกัน มี สิบสอง ตัว ขั้นต่ำ สิบสอง ตัว ผมมันต่ำ <laughs> อันดับผมก็ต้องตกอยู่แล้วนะ ถ้าเขาดันพลังทั้งทีมนะ แต่ผมก็จริงๆก็ดันได้หน่อยนะ เพราะว่าแฟดผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
俺には俺には普段から怪人。
ก็ประมาณนี้แล้วกัน
かえって混乱をま、
ขำๆ ขำๆ
縦横、かえって。
ก็ติดตามซีรีส์ของผมได้นะครับ เป็นซีรีส์เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยหกสิบหก กะว่าจะทำทั้งหมด หนึ่งร้อย วันขั้นต่ำนะ อยากทำได้อย่างนั้น
趣味でヒーローをや
ผมทำแล้วผมก็ทิ้งไว้นะประมาณช่วงหนึ่ง
趣味でヒ
ก็ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ผมสุ่มตั๋ว อยากได้ลูกแก้วโกเคสึนะ ผมมีตัวมันแล้วแต่ไม่มีลูกแก้วนะ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ถ้ามีลูกแก้วนี่สบายเลยอะ ผมชอบมันนะ เพราะว่ามันใช้ เอช พี และอีกามันก็ เอช พี ตึงอยู่ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สาม ฝากไว้เพียงเท่านี้ สามารถติดตามได้ กดไลค์ กด Subscribe ถามผมได้ในคอมเมนต์นะ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะ แต่ไม่ ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะ เพราะว่าช่องมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะ โอเค ก็ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ บาย